Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ อะไรที่ไม่ดีอะไรที่ไม่มีความสุข ทิ้งไว้ปีนี้แล้วเราก็จะเริ่มต้นปีที่ดีไปด้วยกัน อยู่กับช่องเราไปนานๆนะคะ เริ่มต้นปีไปหาของกินอร่อยๆ หารอยยิ้มไปด้วยกัน สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน Happy New Year ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เที่ยวกันอย่างปลอดภัย เพราะว่าเราก็จะไปเที่ยวเหมือนกันวันนี้
ใช่
นี่ยืนอยู่หลังป้ายเขียวเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อว่าเราไปเที่ยว กรุงเทพเลี้ยวขวาไม่ไปค่ะ นี่อยุธยาตรงไป เขาบีบแตรหาเราปะเนี่ย ปีใหม่พวกเราก็ต้องหาที่เที่ยวกันใช่ไหม
ถูกต้อง
แต่ว่าเรื่องของเรื่องมันหิวค่ะทุกคน ไปเที่ยวทั้งทีเราก็ต้องหาอะไรกิน
ถูกต้อง
ใช่เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวเราจะพาทุกคนไปกินของถูกในปั๊มน้ำมันค่ะ
โอ้ยฉันนึกว่าฉันจะได้กินของถูกอยุธยาซะอีก่
ไม ของเด็ดของดีอยุธยาทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ทุกคนไม่รู้ว่าของกินในปั๊มอ่ะมีของถูกอะไรให้เรากินบ้าง
ก็จริง
ก่อนไปเที่ยวเราต้องเติมพลังนะคะ วันนี้เราจะกินได้แค่ในปั๊มเท่านั้น
โอเค
และกินของถูก เพราะช่องเรามันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ถูกต้อง
ไปหาของถูกในปั๊มกินกันเลย เอางี้เราเจอปั๊มอะไรเราจอดเลย
อืม
เราจะกินแวะกินไปตามทางไปเรื่อยเลย ซ้ายมือค่ะมีหลายปั๊มด้วย อยู่ในปั๊มแล้วค่ะทุกคนปั๊มแรกก็ว้าวแล้วอะ
สุด
ของกินเยอะมากเลย ไปเราข้ามถนนดีกว่า แล้วเดี๋ยวไปดูของกินกัน เค้กบ้านใหญ่เขาบอกว่าชิ้นละ10 บาท ถูกไหม
ๆถูก
ถูกไป ได้แล้วค่ะ อันนี้ไส้ไก่ของเจ อันนี้ไส้องุ่นค่ะทุกคนกะหรี่ปั๊บไส้องุ่นชิ้นละ10 บาท เคยกินปะกะหรี่ปั๊บไส้องุ่นอะ
เคย เคย
จริงเหรอ
อร่อย เป็นไง
เหมือนเค้กเยลลี่หอมมากไส้ข้างในอะเหมือนพายสับปะรดนะ
อืมแต่มันกินองุ่น
ถ้าจะเป็นกลิ่นองุ่นแล้วกลิ่นองุ่นเหมือนเยลลี่องุ่นเคียวโฮสีม่วงอะ อร่อยมากค่ะทุกคน แต่มีอีกเพียบเลย ไปร้านต่อไปค่ะ
ไปค่ะ
ต่อไปร้านนี้ค่ะทุกคน อันนี้20 บาทรวมได้เหรอคะ เอา20 บาทค่ะ รวมได้หมดเลยค่ะ ไม่ใช่กล้วยทอดธรรมดา มีเผือกทอดมันทอด ขอบคุณค่ะ ทุกคนเยอะมากอ่ะ ดู
20อ่ะ
20 บาท
กรุงเทพมันได้กินเท่านี้ปะคะ20
ไม่ค่ะ อันนี้ค่ะ love มาก ถ้าทุกคนดูช่องเราทุกคนจะรู้ว่าเราชอบกิน
กล้วยตากทอด
กล้วยตาก อร่อยเผือก
อันนี้กิน
มีเผือกทอดสองแบบ แบบนี้ก็ด้วย อร่อยอ่ะทุกคน อร่อยมากอ่ะ ต่อเลยได้ไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ จะได้ บาร์บีคิวค่ะ อันนี้เป็นไส้กรอกบาร์บีคิวนะคะ15 บาท ถ้าเป็นไก่กับหมูก็10 บาทค่ะทุกคนนี่ เดินผ่านปุ๊บ น่ากินซื้อเลยอ่ะ โอ้ย
เป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะ แล้วข้างนอกมันเป็น เบคอนอ่ะ
ไปอีก
ไปอีกค่ะ
ไปต่อค่ะ
หรือไปปั๊มต่อไปไหม
ได้ค่ะ
ไปค่ะ ไปหาปั๊มต่อไป
A few moments later.
ปั๊มต่อไปค่ะทุกคน ดูก็รู้ว่าร้านอะไร ชาโน
ไม่รู้ค่ะเพราะเมื่อกี้ถ่ายแค่นี้นึกว่า
อ่ะ
องุ่น
รู้ยังคะ
โอเค
รู้ยังคะ
รู้แล้วค่ะ
ชานมไต้หวันปั่นค่ะ เอ้าไปไหนแล้ว รู้ว่าชานม
ไม่ได้ไปไหนอยู่ที่เดิมตลอดเลย
ถ้าเรากินชานมไต้หวันธรรมดาคือ19 บาท ถ้าเรากินปั่นก็เพิ่มอีก10 บาทเป็น29 บาททุกคน
29บาท
ชานมปั่น29 บาทได้แล้วค่ะทุกคนแก้วบึ้มเลยนะ29 บาทเท่านั้น30 บาทมีทอน อร่อย นี่กินได้ตลอดทางเลยนะกว่าเราจะถึงที่เที่ยว
ใช่
แต่ว่าเราก็ยังไม่อิ่มค่ะทุกคนหาของกินถูกต่อ อุ้ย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 ทำไมตรงนี้สถาบันนวัตกรรมปตท. แสดงว่าปตท.ตรงนี้ต้องยิ่งใหญ่อึ้งแน่ๆเลยอะทุกคน
น่าจะอึ้งนะคะ
จริงๆนี่ค่ะเห็นปะเห็นปะเห็นปะบริษัทปตท.จำกัด
เน่
เฮ้ยแสดงว่าปตท.นี้ต้องยิ่งใหญ่อลังการแน่เลยทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแท้
โอ้โห
100% หูแล้วดูดิ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห ทุกคนคะตอนนี้เราหาที่จอดรถได้แล้วค่ะปตท.นี้ยิ่งใหญ่มากเลยอะทุกคนตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสระบุรีแล้วค่ะไม่ใช่อยุธยานะคะ เราหลงทาง แต่ไม่เป็นไรต่อให้เราหลงทางใช่ปะเราก็มีปั๊มให้อุ่นใจ
ขอบคุณการหลงที่พาเรามาเจอปตทตัวแม่
ปตท.ที่ยิ่งใหญ่มากไปเราเข้าไปดูข้างในกันนู้นทุกคนคะแล้วเราก็เดินมาถึงค่ะทุกคนเคยเห็นไหมศูนย์อาหารในปั๊มที่มันใหญ่ขนาดนี้ ทุกคนที่อึ้งไม่ได้อึ้งหม่องถนัดแดกนะอึ้งก๋วยเตี๋ยวเราจะได้กินมาอยุธยาเราจะได้กินก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาจริงๆ20 บาทเท่านั้นไปค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือกรุงศรีอยุธยาแท้
ไปสิ
100% นะคะ เห็นปะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาแท้ 100% เท่าไหร่เท่าไหร่
20
20 บาททุกคนมาเข้าร้านของถูกไว้ใจพี่นะน้องๆได้แล้วค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวอยุธยาแท้ 100% นะคะดูว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนแถวบ้านเราหรือเปล่า อร่อยอะ
ทำไม
พริกมันติดคอ มันแบบว่าเส้นเล็กมันหนึบอะแล้วก็มีเผ็ดเผ็ดแบบเผ็ดร้อนพริกแห้งอะทุกคน
อืม
ใช่ อร่อยอร่อยสดชื่นเมื่อไหร่จะถึงที่หมายของเราสักทีเมื่อไหร่เราจะได้เที่ยว เราแวะปั๊มกันอยู่อย่างนี้
ที่หมายอยู่ไหน กินข้าวให้หมดให้เสร็จก่อนค่ะ
หมดแล้วค่ะนี่ค่ะ แต่ยังไม่ไปที่หมายค่ะไปร้านต่อไปค่ะ
หนูทำอะไรคะลูก
แถวบ้านหนูก็มีนะคะ Dairy Queen แต่หนูเผ็ดจากก๋วยเตี๋ยวเรือมากินมากเลยค่ะทุกคน
หนูทนไปกินน้ำที่บ้านไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ อันนี้โอ้ยเขามีร้าน Dairy Queen อยู่ในปั๊มเธอจะไม่ซื้อเชียวเหรอ
ฮะ เธอแกเรามาถึงสระบุรีแล้วเหรอ
ทุกคนทุกเมนู 25 บาท เอานี่เลย ชาเขียวไซส์ S พร้อมวิปครีมค่ะ 25 บาทเหรอคะ โอเคค่ะหรือเจ๊เอาไหม นี่แก้วนี้หนูซื้อให้วิปครีมล้วน
โอ้ยไม่เอาแต่ก็ต้องอ้วนเหมือนเธอดีอย่างนั้นน่ะ
หนูผอมแล้วค่ะ
ไม่ได้บอกว่าอ้วนไม่ดีอ้วนก็น่ารักไง
อ๋อ แต่บอกว่าอ้วน นี่ไง ฮ่าฮ่า ชาเขียวเปเป้วิปครีม 25 บาททุกคน พวกนี้เป็นของชอบของหนูอยู่แล้วดูวิปครีม
ค่ะ
หายเผ็ดแล้ว ไปร้านต่อไปดีกว่า หาของถูกกินต่อ อันนี้ถูกนะเนี่ย เพราะว่าลดราคาลดจากเท่าไหร่ ลดจาก 40 เหลือ
เหลือ
25 บาท ทุกคนรีบไปกินนะคะ ถึงวันที่ 11 นี้ มีเวลาอีกเป็น 10 วัน
ไปสิ
ไปไหนอะ
ไปหาร้านต่อไปกินไง
<laughs> ไม่ต้องไปไหนกันแล้วค่ะทุกคนอยู่แต่ปตท.ตอนนี้นะคะ เราอยู่ปตท.บ้านใหญ่วังน้อยค่ะ เข้ากม66 ค่ะ คือที่แวะแต่ปตท.รู้ป้าทำไม
เพราะว่า
เพราะปั๊มอื่นไม่มีของกินเลย แล้วปตท.เมื่อกี้ว่าแบบอึ้งแล้วใช่ปะ
อืม
ปตท.นี้มีพิซซ่า มีดันกินโดนัท มีแมคโดนัลล์มีซาลาเปาอะไร เอาดิ
อึ้งว่ะ
อึ้งไหมไปหาของถูกกินปั๊มนี้ต่อค่ะ นี่เห็นปะพิซซ่า แต่เราไม่กินค่ะทุกคน เราต้องกินอันนี้ เพราะเราอยู่ที่ไหนอยุธยา
หยุดยา
เราต้องกินอะไร สายไหม และสายไหมอะ
เย็นแล้วค่ะไม่สาย
ชุดละ 40 บาทค่ะทุกคน 3 ชุด100แปลว่าเราต้องซื้อ 100 เพราะว่าจะได้ถูก เย้ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ โรตีสายไหมอยุธยานะคะอยุธยาของแท้เลยค่ะทุกคนของแท้
ทำอะไรคะ
เช็ดเลน เราต้องขึ้นมากินบนรถค่ะทุกคน เพราะเราไม่สามารถกางแป้งโรตีพื้นที่สาธารณะได้ มัน ค่อนข้างที่จะแบบเกริกไป ทุกคนเป็นปะเวลาที่กินแป้งยังไม่เป็นไง
เป็น อ๋อยัง
หุยพี่เขาให้สายไหมมาทุกสีเลย อันนี้สีชมพูเขียวนะคะ อันนี้สีครีมเขียว
ค่ะ
แล้วก็อันนี้สีเขียวชมพู มันไม่เหมือนกันเขียวชมพูและชมพูเขียว
เขียวชมพูเขียว
เริ่มเลย แป้งโรตีอุ้ยกำลังร้อนๆเลยนะคะเนี่ยทุกคน อย่างแรกค่ะ เราต้องล้างมือก่อน
แล้วโยนแป้งแรงมาก คือถ้าเป็นแป้งตลับแตกแล้วอะ
ให้รู้เลยไงว่าแป้งดีแป้งเหนียวอุ้ยแกะดี
คือไม่แน่ใจแล้วว่าอยากกินจริงไหม
เอาจริงๆป่ะ กว่าเราจะถึงที่เที่ยวอ่ะนั่นแหละมืดเช็คอินโรงแรมได้
ใช่
พรุ่งนี้กลับ นี่จะถามว่าทุกคนเป็นไหม เวลากินโรตีสายไหมแล้วต้องใส่ไส้เยอะๆ
ไม่เป็น
เป็น อร่อยค่ะ ถ้าสายไหมมันไม่พอนะคะ
ก็มาเติม
เราก็เติมข้างนอกได้ค่ะ ง่ำหาของกินต่อค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าทำไมเราแวะแต่ปตทนะคะ เราลำเอียงหรือเปล่าใช่ปะปตทไม่ได้สปอนเรานะคะทุกคน แต่ปั๊มอื่นไม่มีของกินอะแฮนดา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 
ตอนนี้เราอยู่ปั๊มเชลไม่มี
ไม่มีของกินค่ะทุกคน ถ้าอยากเข้าห้องน้ำได้ของกินปตท
อืม
ครบ แต่เรายังไม่ย่อท้อหาปั๊มต่อไป บอกแล้วว่าปตทของกินเยอะเป็นไงแค่ขยับมานิดเดียวทุกคนของกินข้างหลังเราบึ้มเลยอะแต่ว่า signature ของปตทนะคะ กินหน้าห้องน้ำเหมือนเดิม ห้องน้ำค่ะทุกคน นี่ปั๊มนี้เราได้นี่ค่ะวาฟเฟิล35 บาท หอม อร่อย35 บาทให้เยอะนะเนี่ย
อะไร
มาทั้งเตานี่ค่ะ35 บาทค่ะทุกคน
ทับมาค่ะ
เรากินมาทั้งวันเลยทุกคน เราตะลุยกินแบบขับรถเที่ยวขับรถเที่ยวผ่านปั๊มไหนผ่านปั๊มไหนก็จอดจอดจอดตอนนี้จะ5 โมงเย็นแล้วค่ะ เรายังไม่หยุดกินเลยตั้งแต่เช้าค่ะ
ยังไม่หยุดกินเท่าไหร่จะได้เที่ยวกี่โมง
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปกินต่อแล้วเดี๋ยวค่อยไปเที่ยว โรงแรมโทรตามแล้วนะ ลูกค้าเมื่อไหร่จะมาเช็คอินค่ะ ไปค่ะ ไม่สนค่ะ ของกินต้องมาก่อน เที่ยวไว้ที่หลัง
ไป มัวแต่นั่งกินขนมหน้าห้องน้ำอยู่เนี่ย ไม่ได้เที่ยวสักที
เห็นสายไหมร้านแดงๆข้างหลังปะ
เห็น
เมื่อกี้เราได้มาเท่าไหร่
40
40 3ถุง100อันนี้ถุงละ50เป็นไงเราได้กินของถูกจริงๆอุ๊ยเธอจำกะหรี่ปั๊บร้านแรกได้ปะที่เรากินอ่ะ
ใช่ อืม
อันนั้นชิ้นละ10 บาท
ใช่
ทุกคนอันนี้ชิ้นละ12ปั๊มนี้ขายของแพงเหรอคะ
ข้างหน้าอันโน้นก็อาจจะถูก
ไป
A few moments later.
ทุกคนคะเมื่อกี้เราเดินทั่วปั๊มแล้วค่ะ จนถึงหน้าปั๊มนะคะ ตอนนี้ไม่มีของกินที่ถูกกว่าที่เรากินมาแล้วค่ะ
ค่ะ
ดูจากกะหรี่ปั๊บ12 บาทใช่ปะ2 บาทก็ถือว่าแพงกว่าไหม
ใช่
ใช่แล้วไหนจะโรตีสายไหมที่เรากินมาห่อละ40ที่นี่ขาย 50ที่นี่ไม่มีอะไรถูกกว่านี้แล้วค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวกันแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 5:01 น.ค่ะเหมือนมาเที่ยวปั๊มโมเนี่ย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวปีใหม่นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเที่ยวกันอย่างปลอดภัย แล้วก็สวัสดีปีใหม่อีกรอบนึงนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ อะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่า เราเริ่มต้นปีใหม่ด้วยสิ่งดีๆไปพร้อม ๆ กัน แล้วเราก็จะพาทุกคนไปกินของถูก แล้วก็สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้ทุกคนแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย แต่ว่าตอนนี้ขอตัวพาตัวเองแล้วก็พาพี่ฟุกไปเที่ยวก่อนนะคะ
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบา ย อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆเลยนะ อยากไปเที่ยวแล้วนะอยากไปเที่ยวแล้วนะ
คือในหัวคือเมื่อไหร่จะปิ้วเสร็จคือปิ้วเสร็จกี่โมง
เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
จะกระโดดขึ้นตามรถคนข้างหลังไปแล้ว
เชิญเลยค่ะ
งอหน่อย